สนับสนุนโดย แคลิเทค เสน่ห์รถ เสน่ห์คุณ ผลิตภัณฑ์บำรุงและดูแลรักษารถยนต์ ครบวงจร
อ่ะมาคุณกวาง เรื่องราวของคุณกวางนี่ชื่อเรื่องว่าน้องไม้
อือฮึ
ค่ะ
ไม้พิรมพร
น้องไม้ ใช
ก๊อป่ไม้หรือไม้อะไร
<laughs> ไม้เฉย
ไม้เฉยๆอ่ะน้องไม้เฉยๆโอเคเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราหรือเปล่า
ๆค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ที่จังหวัดตราด
จังหวัดตราดอ๋อแล้วเกิดมานานยังฮะ
อืม
ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้เก่งมากๆจำได้ด้วยอ่ะมาเล่าเรื่องเมื่อ10
้
ต้อง
ปีที่แล้วให้เราฟังหน่อย
ต้องจำแม่นอยู่แล้วพี่อยู่กับเขามาเป็นปีๆเลย
กวางที่เคยเล่าหรือเปล่าเคยเล่าแล้วเนาะคุณกวางอ่ะเนาะ
เคยค่ะเคยเล่าแล้วค่ะ
อ่า ครับผมอ่ะมาว่ากันมาเลยครับคุณกวาง
อืม
ค่ะก็ตอนนั้นมันก็เพิ่งเรียนจบใหม่ๆอะค่ะแล้วก็
อือหือ
สอบบรรจุได้ไปบรรจุได้ตราด
ครับ
อือฮึ
ตอนนั้นก็ ที่โน่นนะไม่มีญาติเลยไม่เคยรู้จักไม่เคยไปด้วยว่ามันเป็นอะไรยังไง
อืม ครับ
ก็ ไปดุ่มๆเลยแล้วก็
อืม
ไปที่นั่นก็แรกตอนแรกๆก็แม่ก็อยู่ด้วยค่ะ
อ่าฮะ
อือฮึ
ก็แต่ว่าแม่ก็อยู่แค่ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วแม่เขาก็กลับหลังจากนั้นกวางก็อยู่คนเดียว
อืม
ก็อยู่
อืม
แรกช่วงแรกๆไม่มีอะไรก็ สัก ปีหนึ่งอะค่ะอยู่มาสักปีหนึ่งก็คือมีเช้าวันหนึ่งที่ ประมาณสักตี 5:30กำลังแบบสลัวสลัวก็แบบ รู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่นอะแล้วก็ลืมตาขึ้นมาก็เห็นเด็กผู้ชายอะยืน
อือ
ค่ะ
อยู่ปลายเท้า
ฮึ อือฮึ
อืม แล้วก็
ค่ะ
ในตอนนั้นอะเรารู้ความรู้สึกเราเหมือนเราอะลุกขึ้นมานั่ง
อือฮึ
แล้วก็ถามเขาว่าเป็นใครค่ะเขาก็บอกว่า
อืม อือฮึ
เขาก็ตอบว่าหนูชื่อไม้
อืมหนู
อืม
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 ค่ะหนูจะเป็นเด็กประมาณเด็กผู้ชายอะค่ะน่าจะอายุประมาณ5-6
อือฮะ
ขวบ
อ
ใส่เสื้อ
ืม
ค่ะ
ยืดใส่เสื้อยืดแล้วก็แบบ ตัดผมเหมือนเด็กยุคปัจจุบันนะคะคือไม่ได้ไว้หัวจุกหรืออะไรเหมือนตัดทรงนักเรียนธรรมดา
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เขาก็บอกว่าหนูชื่อไม้ก็ถามว่าแล้วมาทำไมเขาก็บอกว่าหนูอยากมาอยู่กับพี่อ่ะพี่น่ารักพี่ใจดีให้หนูอยู่ด้วยคนได้ไหม
อือฮึ อ
อา
ื
อืม
ม
ตอนแล้วในความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเราจะตอบตกลงอะค่ะ
อะฮะ
เหมือนเราจะบอกว่าได้อะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ ค่ะแล้วเหมือนกับว่าเราก็หลับหลับต่อแล้วเราก็ลืมไปเลยว่า เราเห็นอะไรแบบนี้หรือฝันอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วก็ พอนึกขึ้นได้อีกทีก็เลยไปถามป้า ป้าเขาอยู่ห้องข้างๆเขาเป็นคนดูแลห้องเช่าอะค่ะ
อือฮึ
ก็ถามป้าว่า แถวเนี้ยมีเด็กชื่อไม้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าเขาก็บอกว่า ไม่มีไม่มีก็เล่าให้เขาฟังว่าเราเห็นอะไรเราเจออะไรเขาก็บอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
อือฮึ
ค่ะแต่ว่าหลังจากที่เล่าให้ป้าเขาฟังอ่ะ <coughs> ทุกวันพระเนี่ยป้าเขาจะ เอานมเอาขนมมาวางไว้ข้างหลัง หลังห้องเราแล้วก็จุดธูป
อืม
อืม
เออ เราก็แบบอ้าวไหนว่าไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อ่ะแต่แล้วแต่ป้าเถอะแต่ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรป้าอยากทำอะไรก็ทำ
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะคือก็จะแบบ เหมือนจะเห็นเหมือนจะโดนอะไรอยู่เรื่อยๆคืออย่าง ตอน กลางคืนสักตีสองอะไรอย่างเงี้ยเราก็กำลังหลับสนิท
อือฮึ
ก็เรานอนนอนอยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะเราก็ได้ยินเสียงเด็กอ่ะวิ่งเล่นอยู่นอกห้อง
อืม
วิ่งเหมือนวิ่งเหมือนน่าจะมีสักสองคนนะคะคือวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็หัวเราะด้วยแล้วก็เปิดปิดตู้เย็นปึงปังปึงปัง
อืม
ค่ะ
แล้วก็แต่ตอนนั้นนะคือเราง่วงมากแล้วเรา
อืม
ตื่นมาแล้วเราก็โมโหก็เลยตะโกนออกไปว่าเงียบๆเลยได้ไหมจะนอน ตะโกนออกไปอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็พอตะโกนไปก็เงียบ ก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็หลับต่อ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะก็คือ จะมี เรื่อยๆแล้วก็จะมีตอนนั้น นั่งดูโทรทัศน์คนเดียวแล้วก็ แบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย แล้วเงาสะท้อนจากโทรทัศน์อะ เราเห็นเด็ก ยืนอยู่ข้างหลังเราตอนที่เรานั่งอยู่ที่เก้าอี้
อืม
ค่ะ
แล้วก็ คือมันจะแบบแวบไปแวบมาอยู่ตลอดแล้วก็ สุดท้ายที่ทนไม่ได้แล้วจริงๆคือตอนนั้นประมาณตี 3พอคือเรานอนไม่ได้เลยพอจะหลับปุ๊บคือมันจะมีเสียงเหมือนแบบเสียงคนพูด หลายๆคนนะคะเสียงแบบงำงำพูดเสียงดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนเราสะดุ้งตื่น แล้วพอเราจะหลับ ก็มีเสียงขึ้นอีกเป็นอย่างเงี้ยจนตี 3อ่ะคือไม่ได้นอนเลย
อืม
ก็เลยโทรหาแม่ตอนตี 3ว่าเราให้แม่ฟังว่า ร้องไห้อะค่ะคือแม่หนูไม่ไหวแล้วคือแบบหนูนอนไม่ได้เลยแล้วหนูก็ต้องทำงานแต่เช้าต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่เขาก็เลยบอกว่า งั้นออกมานอนข้างนอกลูกมานอน อย่านอนในห้องมานอนข้างนอกข้างนอกมีหิ้งพระ แล้วก็แบบเปิดโทรทัศน์ไว้เปิด เสียงเบาๆอะไรเงี้ยค่ะให้มีเสียงเป็นเพื่อน
อืมอืม
อืม
แล้วก็นอน ก็พอจะนอนได้ นิดหนึ่งแล้วก็แต่ว่าพอตั้งแต่ออกมานอนข้างนอกไม่นอนในห้องนอนนะก็คือไม่เคยเจอไม่เคยโดนอีก ก็หลับสบายมาตลอดแล้วก็ อยู่มาได้อีกสักพักใหญ่อะค่ะคือเพื่อนเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัดอะเขามาทำธุระแถวนี้ ก็มานอนด้วยมานอนกับเรา
อือฮึ
แล้วกำลังนั่งนั่งคุยกันอยู่เปิดข่าวดูเปิดอะไรดูเงี้ยแล้วก็นั่งคุยกันไป อยู่ดีๆโทรทัศน์ก็เปลี่ยนช่อง กลายเป็นช่องการ์ตูน
อืม
ตอนนั้นมันเป็นเคเบิลทีวี
อืม อือฮึ
เป็นเคเบิลทีวีก็จะมีช่องการ์ตูนช่องข่าวช่องสารคดี
อือฮึ
อันนี้เปิดเปลี่ยนเป็นช่องการ์ตูนปุ๊บ เพื่อนก็เฮ้ย ทำไมโทรทัศน์เปลี่ยนช่องอ่ะ แล้วก็เอ้ยนั่งทับรีโมทหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าบ้าแล้วรีโมทอยู่นู่นแล้วเขาก็ชี้ไปที่โต๊ะ
อืม
แล้วก็ อ้าว แต่เราก็ไม่กล้าเล่าให้เขาฟังเพราะว่าเพื่อนเราก็กลัวผีอะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืม
คืนนี้เราก็ต้องนอนเขาก็ต้องนอนที่ห้องเราก็เลยไม่เล่าให้เขาฟังก็เปลี่ยนเรื่องชวนคุยเรื่องอื่นอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลย ประมาณ2 ปีอะค่ะ
อือฮึ
จนเราจะย้ายกลับฉะเชิงเทราละ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็มาช่วยกันขนของย้ายของก็ตอนนั้นก็มี
อืม
แฟนน้องสาวอะค่ะที่กวางบอกว่าเขาเห็นผีได้อะ
อืม
แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้แต่งงานกับน้องเขาก็มาช่วยเพราะว่าบ้านกวางอะ ผู้ชายมีแค่พ่อคนเดียว <laughs> นอกนั้นผู้หญิงหมดเลย7
อืม
คน ก็ให้แฟนน้องมาช่วยยกของหนักๆก็ ตอนกลางคืนก็นอนให้ แฟนน้องสาวนอนในห้องนอนคนเดียวแล้วคนอื่นนอนนอกห้องหมดเลย
อืม
มานอนห้องใหญ่รวมกันค่ะพอตอนเช้ามาเขาก็มาบอกพี่ครับ เมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลย เราก็อ้าวทำไมหรอ มีเด็กที่ไหนไม่รู้ว่าพี่มานั่งมองหน้าผมทั้งคืนเลยผมนอนไม่ได้ผมกลัว
โอ้โห
เราก็ แต่เราอะลืมไปแล้วเพราะว่ามันตั้ง2
ค่ะ อ่า
ปีแล้วที่เขาเงียบไปค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่า แล้วก็ถามเขาว่าแล้วเห็นเป็นยังไงคือตอนนั้นเราเริ่มนึกขึ้นได้ละ ก็เลยลองถามเขาแต่ยังไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟังเขาก็บอกว่าเป็นเด็กผู้ชายอ่ะพี่น่าจะสัก5 ขวบอ่ะ ตัดผมเกรียนๆทรงนักเรียนใส่เสื้อยืดขาวๆอ่ะพี่แล้ว หน้าเขาอ่ะยังกับไปโบ๊ะแป้งจอนสันมาเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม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 
คือขาวมากแล้วก็ แล้วเราก็เหรอแล้วเขาทำอะไรแกเปล่าเลยเขานั่งจ้องหน้าผมอย่างเดียวอ่ะพี่ คือนั่งอยู่ตรงหัวนอนอ่ะแล้วก็ชะโงกหน้ามาจ้องหน้าผมอย่างเงี้ยผมก็เงยหน้าไปปะเขาพอดี
อ๋อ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 
แล้วเขา แล้วเขาก็แบบทำหน้าเหมือนแบบ สงสัยว่าเองเป็นใครวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ออกมานอนข้างนอกล่ะ เขาก็ไม่เป็นไรพี่ผมอะกลัวพ่อพี่มากกว่า
อืม
อืม
กลัวกลัวพ่อแฟนไม่กล้าออกมานอนข้างนอกกลัวมากกว่าผีอีกเนาะอะไรเงี้ยเราก็แบบแซวเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าแต่ที่จริงอะพี่ผมมาเห็นน้องคนเนี้ยตั้งแต่ตอนผมเดินเข้าบ้านพี่มาแล้วอะ แต่เราก็หรอเห็นตรงไหนแล้วเขาบอกว่าผมเห็นเขานั่งอยู่บนคานตรงห้องน้ำอะพี่ แต่ผมก็ไม่ได้พูดเพราะว่าผมกลัวว่าพี่จะกลัว แล้วก็เลยบอกว่าอ๋อ
อ๋อ
พี่ชินกับเขาแล้วล่ะแล้วก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า น้องคนเนี้ยเขาบอกแล้วว่าเขาชื่อไม้เขามาขออยู่กับพี่แต่พี่อย่าลืมไปแล้วเพราะว่าเขาเงียบไปนานมาก แล้วเอาไงล่ะเราคืนเนี้ยอีกคืนนึงอะไหวไหม ได้ครับพี่ได้ แล้ว ถ้างั้นเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นออกมานอนข้างนอกด้วยกันไหมเขาบอกไม่เป็นไรพี่ผมเกรงใจพ่อ เขาแต่ว่าตอนกลางคืนคือเขาก็ไม่ได้ออกมานอนรวมกับเราเขาก็นอนอยู่หน้าห้องนอนนะคะหน้าประตูห้องนอนนอนกับน้องหมาอีกตัวหนึ่ง
อื
<laughs> น่าสงสาร
ม
แล้วเขาก็
ค่ะ
พอเช้ามาก็ถามเขาว่า เป็นไงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เจอพี่ไม่เจอนอนข้างนอกไม่เป็นไรเขาอยู่แต่สงสัยเขาจะอยู่แต่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เก็บของเก็บอะไรแล้วก็ไปลาป้าที่เป็นเจ้าของที่เป็นที่ดูแลห้องเช่าค่ะก็ แล้วเราก็ออกมาขับรถออกมาได้สักระยะหนึ่งอะค่ะแม่ก็หันมาถามว่า กวาง แล้ว ได้เรียกน้องเข้ามาด้วยปะ หนูก็บอก อ๋อไม่ละค่ะแม่ให้น้องเขาอยู่ที่นั่นไปดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องให้เขามาที่นี่หรอกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะแล้วก็กลับมาอยู่นี่ก็ไม่เคยเจออีกเลยค่ะน่าจะไม่ได้ตามมาหรอกค่ะ
อ
น่าจะอยู่ที่นั่นแหละ
ืมอ๋อ
ค่ะ ค่ะ เรื่องก็มีเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
ที่นั้นน่าจะเป็นที่ของเขา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอออันนี้คือเราไม่ได้ถามเจ้าของใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราไปอยู่ตั้งปีกว่าเราจะเจอ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะก็ไปถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่มี
อ๋อเขาไม่ยอมบอก
เขาก็บอกว่าไม่มีนะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหรือมันไม่มีอะไรเพราะว่าเขาก็บอกว่าไม่มีแต่เขาก็เอาขนมมาไหว้อ่ะ
อืมอืม เอาขนมมาไหว้
อืม
เราก็แบบ ก็ไม่รู้อาจจะตามมาจากที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่า เราอยู่คนเดียวตอนนู้นแล้วเราก็ ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแบบป้องกันตัวไม่
ค่ะ
ได้ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ใส่พระนะคะตอนแรกไม่ได้ใส่
อื
ค่ะ
ม
นี่แหละ ผี <laughs>
ผีหน้าขาว
ผีหน้าขาวเขาเรียกผีจูออน
จูออน
ทำไมจูออนต้องเป็นหน้าขาวไม่เข้าใจใครไปเขาเรียกบัญญัติว่าผีหน้าขาวต้องเป็นผีจูออน
ใช่ ใช่
เนาะ
น้องชายก็บอก
จริงๆอ่ะผีไทยมีมาตั้งนานแล้วนะ
เหมือนจูออน
ผีทาแป้งจอห์นสันเนี่ย
แสดงว่าเขาลอกเลียนเรา
เขาลอกเลียนแล้วจริงๆกุมารกุเมินนี่หรือว่าเห็นโกติไหมตอนโกติเล่นตลกใหม่ๆอ่ะโกติก็จะหน้าขาว
เขาก็โป๊ะหน้าเนาะ
มีมาก่อนจูออนหรือพี่ตีหน้าขาวไง พี่ตีหน้าขาวอ่ะมีมาก่อนอีกนะโอ้
อืม
แต่อันเนี้ย น่ากลัวถ้าใครไปอยู่อย่างเงี้ยนะก็ไปเจอนะผมว่า
อืม
เจ้าที่ป่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเขาก็อยู่แต่ตรง
ไม่รู้อะค่ะไม่น่าใช่หรอก
หรือเขาเสียชีวิตตรงนั้น
นั้นป่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้หมดเออ
คือเขาอาจจะแบบ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็สันนิษฐานว่าเป็นกุมารแน่ๆเลย
อืมใช
ใช่ไห่มเออ
อืม แต่ก็คือเขาก็ไม่ได้เหมือนกุมารไงเขาไม่ได้ใส่จงกระเบนเขาไม่มีแบบ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
คืออิมเคยบอกผมนะ
สังวาลอะไรอย่างเงี้ย
อิมเคยบอกผมนะคุณกวางว่ากุมารบางทีก็ไม่ได้ใส่ชุด
ไม่ได้ใส่ชุดโบราณ
ไม่ได้ชุดโบราณ
อ๋อ
จุดจุดจุด
เพราะว่าเวลาเราเอาเสื้อไปให้กุมารเนี่ยส่วนมากจะให้เสื้อบอลผมเห็นหลายคนแล้วจะเอาเสื้อบอลเด็กไปให้เออเอาเสื้อบอลเด็กไปให้
อืม <chuckles>
อ๋อ
แล้วเขาก็จะใส่ชุดนั้นน่ะ
อืม
เออ
อืม
อะไรแบบนั้นน่ะ
อาจจะเป็นกุมารแบบว่าเวอร์ชันแบบปัจจุบันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อาจจะเป็นอะไรแบบนั้นแต่ คือกุมารนะจริงๆมันก็คือเหมือนเอาวิญญาณที่เล่ร่อนอยู่ทั่วไปเนี่ยมาแล้วก็มาทำใส่เข้าไป
เออ
ใช่
ในกิมซินผมจะเรียกว่าอะไร
อืม
ใน
รูปปั้น
รูปปั้นอ่ะเอออะไรแบบนั้นอ่ะ
อ่าอ่าค่ะ
เออใช่ก็อาจจะเป็นไปได้เออเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราสื่อสารไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่านี่คือกุมารหรือวิญญาณเด็ก
อืม
ใช่
ใช่ไหมเอ
<clears throat>
อืม
ออาจจะเป็นแบบนั้นเนาะแต่จริงๆคำว่ากุมารเนี่ยมันก็ชัดเจนนะ
อืม
มันก็คือเด็กมันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผีที่
ใช่
มันเออใช่มันก็คือเด็ก
ผิด จากไหนถูกไหมฮะ
ใช
อืม่
เอออะไรที่เป็นเด็กผมว่าเขาเรียกกุมารหมด
ได้หมด
เออ
อืม
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะคุณกวาง
อืม แต่ กวางจะเจอแบบนี้บ่อยแบบที่มาขออยู่ด้วยอ่ะเด็กไม่รู้เด็กจะมาชอบอะไรเรานักหนา
ครับ เออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาขอแต่ว่าหลังๆคือปฏิเสธหมดในฝันนะคะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ย
<chuckles>
อืม
อืมก็ไม่มีอืม
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอะไรไม่ชัวร์ไม่มั่นใจก็อย่าไปตอบรับอะไรกันง่ายๆเนาะพี่เอ๋เนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เออเนี่ยอย่างซีดีเนี่ยก็ตอบรับแล้วเนี่ย
ตอนนั้นยังไร้เดียงสา
<laughs>
ซีดีตอบรับไปแล้วเนี่ย
ยังไม่รู้เรื่อง ฮะ
<laughs> ไม่มีอะไรครับผมเล่นมุกกับเด็กที่ออฟฟิศ
อ๋อ นึกว่าน้องซีดีไปรับอะไรมา
เออนี่รับมาแล้วซีดีจริงๆรับมาแล้วเดี๋ยวผมยังไม่เล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังเอออ่ะ
<laughs>
โอ
โอเคอันละนี่เรื่องราวของคุณกวางเขาชื่อพี่ไม้
้
ชื่อน้องไม้
<laughs> เออชื่อน้องไม้เขาบอกเขา
ใช่
น้อง
ชื่อน้องไม้
เขาชื่อน้องไม้
ไม้
ก็เลยตั้งชื่อว่า
น้องไม้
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 อืมเนาะโอเคอ่ะยังไงขอบคุณคุณกวางมากๆนะฮะที่มาแชร์เรื่องราว
ค่ะ
ค่ะ
ให้เราฟังกันในวันนี้นะครับผม
ค่ะขอบคุณคุณกวาง
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณกวาง
มากๆค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ขอให้
ะ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ
โอสาธุขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ <chuckles> เช่นกันนะค
ค่ะ
ครับผมสวัสดี
ะค่ะสวัสดี
ค่ะขอบ
ครับ
ค่ะ